โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ศึกษาและพิจารณาแนวทางก่อนตัดสินใจ ชะตาฟ้าลิขิต แต่ชีวิตเป็นของคุณ หากแนวทางผิดพลาดประการใด โปรดติดตามงวดต่อไป
แนวทางหวยหุ้นประจำวันนี้ แนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์เลขวิ่งรูดวันนี้7 2 7 5 2 7 แนวทางป่าเฮงเต็งหวยหุ้นเลขวิ่งรูดวันนี้2 6 6 2 2 4แนวทางหวยหุ้นนิเคอิเลขวิ่งรูดรอบเช้าวันนี้6 4 6 4 4 3 เลขวิ่งรูดรอบบ่ายวันนี้8 2 8 4 2 8 แนวทางป่าเฮงเต็งหวยหุ้นเลขวิ่งรูดรอบเช้าวันนี้4 3 4 3 3 8 เลขวิ่งรูดรอบบ่ายวันนี้7 8 7 8 8 2แนวทางหวยหุ้นอั่งเส็งเลขวิ่งรูดรอบเช้าวันนี้2 6 2 6 6 7 เลขวิ่งรูดรอบบ่ายวันนี้4 5 4 5 5 8 แนวทางป่าเฮงเต็งหวยหุ้นเลขวิ่งรูดรอบเช้าวันนี้2 6 2 6 6 2 เลขวิ่งรูดรอบบ่ายวันนี้0 1 0 1 1 4 แนวทางหวยหุ้นไทยเลขวิ่งรูดรอบเย็นวันนี้6 8 6 8 8 4แนวทางป่าเฮงเต็งหวยหุ้นเลขวิ่งรูดรอบเย็นวันนี้1 8 1 8 8 0ติดตามกันได้เลยแล้วกันนะครับกับเพจหวยหุ้นรายวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็รวมไปถึงฝาก YouTube Channel หวยซอง Channel ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ